สวัสดีเด้อครับ FC ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับพี่น้องมาอยู่กลางทุ่งแต่งตัวรอๆกุโก้นะพี่น้องครับลงกลางทุ่งนาครับวันนี้สิมายังพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมกันพี่น้องนี่ครับอาวุธลับของเฮาคือ เสียมครับพี่น้องมายังพี่น้องไปลุ้นมาชมกันว่ามาหาอาหารของแปลก เด็ดๆแซ่บๆนัวๆกันพี่น้องกลางทุ่ง ของแปลกครับพี่น้องของแปลก ของแปลกนี่อยู่น้ำกองขี้พร้อมพี่น้อง กองขี้ควายเฮาอย่ามันว่ามัน ขี้แนวอื่นพี่น้องกองขี้ควายครับไปค้นหาคือเป็นตัวยังพี่น้องไปลุ้นไปชมกันมาของแปลกพิสดารกินกันอีกแล้วพี่น้อง ไปครับว่าช่องหน่อยคนหาอยู่หากินจะพาพี่น้องมาขุดแมงอิหยังพี่น้องไปลุ้นชมกันเด้อพี่น้องไป ของแปลกแล้วครับนี่ครับ พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละพี่น้องครับเบ้า อาหารจานเด็ดครับพี่น้องนี่ครับ ของคนอีสานครับหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องนี่ครับ ขี้เบ้า หากุดจีครับพี่น้องนี่ครับพาพี่น้องเฉลยเลยเด้อพี่น้องเด้อ หากุดจีนี่ครับนี่ครับตัวมันครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกทีหนึงเป็นตัวเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมอนุญาตนี่ครับตัวนางอ่อนกับมีพี่น้องนี่ครับ หลายไข่แล้วพี่น้องผมสิบ่บีครับโอ้ไข่ ใส่ถุงไฟเมื่อเนาะพี่น้องนี่นะครับ ของหากินยากพี่น้องครับของแปลกพิสดารคือ ขี้เบ้าน้ำขี้งัวขี้งัวสดๆใหม่ๆกุดจีครับหากุดจี ไว้กุดจีเด้อพี่น้องนี่ครับเอาผมกลกันพี่น้อง มาพออยู่กลางทุ่งนะครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ ตัวอ่อนเพิ่นครับ เป็นกุดจีขี้ควายพี่น้องนี่ครับเฉลยเลยเด้อหาเบ้าครับพี่น้องหาเบ้า ตัวบ่พี่น้องกินได้ครับนี่ครับของคนวิถีของคนลูกคนอีสานครับหาอยู่หากินแบบง่ายๆพี่น้องหากินแบบเรียบง่าย เอามาขุดเบ้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อโอ้ผมก็บ่ได้เอานั้นมาพี่น้อง ผมก็ได้เอาตะขวดมาผมบ่ลืมถุงยางซะพี่น้อง ใส่ไข่เพิ่นไปนำ โอ้สิบีเอา นี่คือกินได้พี่น้องนี่กินได้ อันนี้เป็นกล้วยกิโก้แล้วว่าเอาพี่น้องอันนี้เป็นกล้วยกิโก้ อันนี้เป็นตัวอ่อนครับ ครับเป็นตัวอ่อนของ กุดจีพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนะครับ กุดจีครับกุดจี ขี้ควายเฮานี่ครับ ขี้งัวขี้ควายกินได้ครับพี่น้องเป็นนางอ่อน ไปก้อยไปย่ำก็ว่ากันไปพี่น้องนะครับ ไปคั่วกินก็ได้ครับพี่น้อง โอ้ผมสับ เอาผมสิเอาขออนุญาตคนกันพี่น้อง ตัวอ่อนเพิ่น ตัวเป็นก้อนนี่เฮาสิเอาใส่ถุงเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ แก่บ้าน ขออนุญาตขุดกันเด้อพี่น้องเด้อ แดดเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ครับมาแดด บ่าย 3-4 โมงแลงแล้วพี่น้อง โอ้ยหัวแต่เด็กคนขวยเดียวพี่น้อง ยังคิดว่ายัง มาหาอยู่หากินกินน้ำกันพี่น้อง กลางท่าพี่น้องเอ้ย กวนกวนกวน ไงกุดพี่น้องนี่ครับโอ้ สับสับสับ หายากพี่น้องอาหารแบบนี้ หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหาง่ายครับ นี่ตัวของเพิ่นนี่ครับเป็นกุดจี กุดจีกุดจีกุดจีกองขี้ข้วยนี่แหละครับเพลงอันเพลงกุดจีกุดจีนะครับเพลงเป็นเพลงกระเจ้า ร้องเพลงเห็นบ่พี่น้อง โอ้เพิ่นครับโอ้สิแดดสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ญาติขัวหาเบิ่ง มีสองสามตัวก็เอาละพี่น้อง มาคำๆเนงหน่อยพี่น้องมื้อนี้มาคำ มาแต่ช่วงเช้ากับบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ผมมักหากิน ยามสิล่ะพี่น้องอากาศมันก็สิเย็นเนี่ย เป็นช่วงเช้ามันก็บ่เช้าดอกบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ครับมันแดดแล้ว มันแดดแล้ว โอ้ไว้นึงก็บ่ได้หลายพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละครับ ตัวสองตัว ไปพี่น้องหาควยไม่อีก หากินยากพี่น้อง กลางทุ่งกลางท่า กลางทุ่งอีกแล้ว หา คนหาขุดเนาะพี่น้องเนาะ คำเด็ดแดดเด้อพี่น้อง โอ้ขวยนี่สิมีบ่เนาะเดี๋ยวผมขอ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง ไล่หูไล่ตาหน่อยหน่อย พี่น้องเลย หน้าผู้เดียวพี่น้อง สิลำบากกันใต้ถ้ำนี่จังหน่อย อดสาเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หาเบ้าแบบเป็นว่ามาหาเบ้าพี่น้อง หาเบ้าขี้งัวขี้ควาย หากุดจี หากินอาหารแปลกพี่น้อง ก็บ่แปลกดอก ของคนอีสานเพิ่นหากินแบบนี้แหละพี่น้อง น้ำทุ่งน้ำท่า สมัยเก่าสมัยตาพ่อตาแม่เพิ่นหากินแบบนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นพาหากินแบบนี้ก็หากินแบบนี้แหละ ไปพี่น้องไป ง่าย หากินยากพี่น้องเอ้ย ไว้เมื่อกี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เด็กตูเนาะพี่น้อง มันหนาวมันฮ้อน นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เห็นโตบ่ ไต่หยอมๆ นี่ก็เป็นโตนางอ่อนเพิ่นครับพี่น้อง โตนางอ่อนของกุดจี่กองขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเคยสิ ผู้เฒ่าเก่าๆ ก็คงสิฮู้นะครับว่าเพิ่นกินได้หรือรับประทานได้เนาะครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวนำกัน มาหาอยู่หากินพี่น้อง คนกองขี้ควายครับ กุดจี่ขี้ควายเนาะพี่น้อง พี่น้องน่าสิฮู้ดี หาขี้ควาย หาขี้งัวพี่น้อง มื้อแลงมาหาก่นให้พี่ให้น้องเบิ่ง วิถีอีสานของคนหาอยู่หากินแบบคนอีสานเพิ่นหากินแบบนี้ หากินเรียบง่ายพี่น้อง เลยมาถ่ายทำพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ หากองขี้ควายครับพี่น้องเนาะ แห่งเก่าใหม่มีหมดพี่น้อง คันใหม่เนี่ยเฮาก็มันสิบ่ทันได้มีปานใด ก็สิใหม่ เฮาต้องซ่อมขวยว่าเพิ่นขวยมีกองนั่นมีขวยขึ้นหรือเปล่า ว่ามีแมงอันอีนู่นเขามาอยู่ไป คันมีแล้วเฮาก็สิก่นพี่น้อง ก็สิเบิ่งมันสิมีขวยเนาะพี่น้องเนาะ หม่องใดมีมันก็สิมีขวยมีหยังขึ้น คันหากินบ่หมานก็สิว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิมาถ่ายเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องเบิ่ง ผู้เพิ่นบ่ฮู้ว่า แมงกินนูนกองขี้ควายมันอยู่แบบใด ผมก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แบบมันอยู่แบบใดจังซี้นะพี่น้อง สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอาไป ย่างหากันพี่น้อง เห็นก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มันบ่มีผู้ถือกล้องให้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นหัวแต่ไล่งัวออก พี่น้องก็เลยสิมาหานำก้นเพิ่น เป็นหยังด้วย ย้านงัวซนพี่น้อง งัวมันอ่อน นี่ หาเพิ่นเอางัวออกซะก่อนหั่นดิ เอาบ่ฮู้ใจมันเด้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเจ้าของเพิ่นนะ เฮาต้องระมัดระวังมาอยู่กับสัตว์เด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นกองขี้ควายผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่อีกไปหาเบิ่งกองขี้ควายกันพี่น้อง เบิ่งกองนี่สิมีเบิดนี่พี่น้องโอ้ยกอง กลางเก่ากลางไม้นี่พี่น้องนี่เพิ่นสิเป็นควายลักษณะแบบนี้พี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นสิมีตัวบ่เด้อพี่น้องไปผมกลับกล้อง กันเด้อพี่น้องเด้อขอกลับกล้องแป๊บหนึง กลับกล้องแป๊บหนึงพี่น้องเอา สิมีตัวมีบ่พี่น้องโอ้ยมีแต่ควายนี่บ่ มีตัวซ้ำบ่พี่น้อง มีเบาซ้ำบ่ มันมากมันก็บ่ค่อยมีอะพี่น้อง หายากครับ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่เป็นฤดูมันก็บ่เรียกฤดูหน้าแต่ก็นา ขี้ควายนี่พี่น้องมีทุกยามแหล้วเนาะ ก็บ่ฮู้แนวใด สิมา หาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับ มันอยู่แบบนี้แบบนี้นะครับนี่เพิ่นมาหาอยู่หากินแบบนี้ นะครับพี่น้อง เป็นเบ้า สีเรื่องเลิกแน่ โอ้ยยังไงพี่น้อง นี่มันแรงมันห่อน โอ้ยเก่าสีลุงเลิก มันสีบ่มีเลยบุพี่น้องเอ้ยบ่เห็นเป็นเบ้า คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมาถ่ายเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อก็สิมาถ่ายเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นหาเบ้า หาเบ้าตามกองขี้งัวขี้ควายเพิ่นหาแบบใดก็สิมาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่าหลายๆช่องเพิ่นก็สิ ต้องเอาไป นำเสนอแหน่แล้วล่ะพี่น้องก็สิพี่น้องก็สิเคยเห็นแหน่อยู่ดอก แต่ว่าผมก็อยากมาถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง หากองขี้ควายกันเด้อ ไปพี่น้องไป กองที่สี่แล้วโอ้ยกองเลยเด้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องกอง มีตัวบ่พี่น้องหาเบิ่งกันครับ กลางเก่ากลางไม้พี่น้อง มีตัวบ่พี่น้องโอ้มีแต่หมด ห้อยเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย มีเบ้าบ่ ไม่เห็นเบ้าเพิ่นน่ะพี่น้อง มันก็สิออกเป็นโตไปแล้ว บ่ใครมีพี่น้อง เพิ่นว่าตรงยามมื้อเช้าว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็บัดมายามมื้อแลง ต่างเขาอีหลี ยามมื้อเช้ามันก็สิบ่ได้คือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน กองกล้วยขี้ กล้วยกองขี้กล้วยใหม่มันก็สิบ่ทันได้มาอยู่ ก็ต้องเป็นข้ามคืนอีกคืนหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีอยู่ ไปพี่น้องไปย่างหาเรื่อยๆบ่ได้ก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามา ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าหาอยู่หากิน หาไว้กุดจีของขี้ควายเพิ่นหาแบบใดก็สิมาหาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นเกร็ดความรู้แบบใหม่แบบ ซื่อๆดอกพี่น้อง ก็ได้มีโอกาสมาหาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง จักจะไปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง เลยมาทางทุ่งไฮ่ทุ่งนามาหาถ่ายคลิป ของขี้ควายขี้งัวนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งกุดจี่ขี้งัวขี้ควายว่าซั่นซะ ว่าซั่นซะ เอามาแล้วก็บ่มีพี่น้อง ไป หาเบิ่งอีกจักหน่อย คันมีสิถ่ายเบิ่งเป็นบางช็อตเด้อพี่น้องเด้อ ท้องไฮ่ท้องนาพี่น้อง ยามมื้อแลง เป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับพี่น้อง แถวบ้านผม เป็นเดิ่น มีแต่ไฮ่นาผมมาเนาะ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ก็สิสั่นๆ เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไม้กันสั่น อันนี้ก็สิมีขาตั้งกล้องธรรมดา ผมก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อ กดสาไปเบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ มีบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีดอกที่ยังได้พี่น้อง คนไปก็บ่เห็น เอาผมอนุญาตแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โตเพิ่นไงครับ ใหม่ๆ ก็สิมีอยู่พี่น้อง นี่ครับ เห็นโตแล้ว ขออนุญาตก้นแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอา ผมขอเบิ่ง ผมมีตากล้องให้พี่น้องเบิ่ง เอา เฮ็ดนี่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิก้นให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ โอ้ย หากินของแปลกพี่น้อง พี่น้องจังซี่แหละพี่น้องนี่ครับ กุดจี่ เขาควาย เขางัวครับ กินได้ครับพี่น้องนี่ครับ อาหารแปลกๆ ใหม่ๆ ของผมนี่ครับ กุดจี่ขี้ควายพี่น้อง นี่ครับ หากิน นี่ครับ นี่ครับ กินได้ครับนี่ครับ พี่น้อง ของแซ่บอยู่ปนกับของเหม็น พี่น้องเคยเห็นบ่นี่แหละ เพิ่นว่าของแซ่บปนอยู่กับของเหม็นพี่น้องนะครับ อยู่กับขี้เพี้ยนี่แหละพี่น้อง เอาคือมีบ่หลายล่ะพี่น้อง มีตัวบ่หลายไปใส่หมด เอา มีบ่กี่ตัวนี่พี่น้อง กุดจี่ กุดจี่ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ก้นแล้วครับ ฮูก้น เห็นบ่พี่น้อง ฮูเพิ่น ฮูเพิ่นสิอยู่ลักษณะแบบนี้พี่น้อง สิมีขวยอยู่ข้างฮูเนาะ คนไปนี่ สิมีฮูพี่น้อง ครับ สิมีฮูของเพิ่นเอง มีฮูนะครับ ฮูเข้าฮูออกของเพิ่นหากิน ขวยเนาะพี่น้อง ไป หาฮูใหม่พี่น้อง ค่ำแล้ว พี่น้องไป โอ้ ยังค่ำแล้วเด้อนี่พี่น้อง บ่แม่นเว็นอยู่เด้อ ผมมานี่ครับ ค่ำแล้วครับ 5 โมง ก็สิพาพี่น้องมาก่น นี่ขวยหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่ขวยก็สิอยู่ลักษณะ อันนี้คือขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่น้อง เพิ่นร้องเพลง ของขี้กล้วยกล้วยกุดจีเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่มิวสิกเพลงเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง มาหากินแบบนี้ครับ ของใหม่ๆมีตัวพี่น้อง ครับ อย่าคิดว่ามันสกปรกพี่น้องคิดว่ามันสะอาดไปพี่น้องนี่ครับ ครับมีตัว น้อยตัวใหญ่เขาก็หากินแบบนี้เลยพี่น้อง ก็ไปล่าง มันเป็นว่าเขาสิเฮ็ดสกปรกเนาะพี่น้องเนาะเขาก็หาเคลียร์ ก้นแบบนี้เลยพี่น้องครับ ก้นออกเคลียร์ออก มันก็สิอยู่ในดินพี่น้อง หลายสีน้อยเท่านั้นล่ะ นี่ครับ นี่สิมีหน่อยพี่น้องมาส่ง กองนี้ สองตัวพี่น้องโอ้ย ของเสียบหากินกองขี้กล้วยพี่น้องเคยเห็นบ่ แวบๆพี่น้องแวบๆ โอ้ยมันสมไปเลยเนาะ มันหายาก นี่ครับนี่ครับนี่นี่ครับ เออนี่พี่น้อง โอ้ย ตั้งกล้องไกลพี่น้องก็เห็นล้าเนาะพี่น้องเนาะอ๋อ กล้องใกล้ๆ พี่น้องเขาเบิ่งนำ นี่ครับ โอ้ยบ่มีคนไทยจับกล้องให้เป็นทีละพี่น้องพี่สาวก็ไปโรงเรียน บ่มีมือกล้อง กล้องกับกันอยู่บ้านวันเสาร์อาทิตย์ก็ห่วงเล่นพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ นี่แหละยูทูบเบอร์พอลูกอ่อนพี่น้อง เอาก็ต้องเฮ็ดเองครับหา เอาอยากถ่ายคลิปหรือว่าลงเฮ็ดเองว่ามี คนไทยให้คอนเทนต์ก็หาคิดเองไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถามเฮาเฮ็ดหากิน แต่ว่าของผมบ่ได้คิดหยังมากมายดอกพี่น้องคอนเทนต์ก็ได้มาให้จังซี่ละ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิได้ตัวพี่น้องเอ้ย ไว้นี่เดี๋ยวไปซีแล้ว เทียนก็ลงลึกพี่น้อง ว่าหน้านี้มันฮ้อนแดด ไปพี่น้องไป สิหากองไม้ไปเรื่อยๆได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ แปรเศร้าแล้วล่ะ โอ้ย คนถือกล่องบ่มีกับไทยกล่องผู้เดียวก็สิไล่หูไล่ตาหน่อยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไป กลางทุ่งกลางท่าผู้เดียว เขาก็เลยสิว่าเป็นบ้าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเฮา เว้าอยู่ผู้เดียว เพราะว่าอยู่บ้านผมมันบ่ทันได้มีผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง บ่ทันได้มีผู้ใดถือกล้อง หาย่างเฮ็ดคือผมนะ พี่น้อง เห็นแล้วกองหนึ่งพี่น้อง อยากตั้งกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง โอ้ ตั้งกล้องได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วกองหนึ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิมีบ่พี่น้อง โอ้ ใหม่อยู่พี่น้อง อาจสิมี อาจสิมี อาจสิมีหน่อยมีหลาย มี โอ้ เขาเลย อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อ การหาอยู่หากินกันจังซี่ล่ะพี่น้อง วิถีอีสาน ชีวิตของคนอีสาน หาอยู่หากินแบบเรียบง่ายพี่น้อง ตัวครับ สาม สามลงมาในขวดแล้วพี่น้อง อยากคนกันพี่น้อง ขออนุญาตคนหากัน กองมันออกไปหลาย ตัวบ่ใหญ่ก็มี เดี๋ยวพี่น้อง ได้ตัวแล้ว เห็นบ่พี่น้องนะครับ อุ้ย ผมไปตั้งไกลพี่น้อง กล้องพี่น้อง ขออนุญาตตัดครับ กล้องก็สิเอียงๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตมาถ่ายทำผู้เดียว สองตัวครับ สามตัว สี่ตัว สี่ตัว สองตัวนั่นเอาลงแล้วเนาะพี่น้อง สี่ตัว บ่หลายพี่น้อง หน้าฮ้อนเพิ่นสิออก มาคนซาเนี่ยเพิ่นสิออกครับ ตามจริงเพิ่นเขาเจ้ามาหาคนยามมื้อเช้าแม่งอันนี้ครับ ผมบัดหากินยามค่ำ ผมมักบรรยากาศยามแลงพี่น้อง นี่ครับ คนเอาหางสิละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิลงเด้อ เดี๋ยวเตี้ย เอา คนละตัวสองตัวไปพี่น้อง ตื่มกัน มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย มีบ่หลาย มีบ่หลาย มีไม่เยอะครับ กองเดียว กองนี้กองไม่เยอะ เอ้ย กองไม่ใหญ่ ได้นิดเดียวพี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว คราวเดียวตะเว็นสิตกดินแล้ว ไปพี่น้อง หากองอีกกอง เอ้ พี่น้อง บัดนี้ หายากนะพี่น้อง ส่วนมากมีแต่กองมูลของเพิ่น กองขี้งัวขี้ควายมันก็สิแห้งไปแล้วเนาะพี่น้อง เฮามาค่ำ สิแห้งก็สิอันนี้แล้ว มาค่ำที่พี่น้อง มันคันกลางเว็นเฮาก็ฮ้อนแดด คันช่วงเช้าๆ เฮาก็ธุระปะปังนำลูกนำเต้าพี่น้องเอ้ย เจ้าวันสายเดียว สิมาหากินค่ำแหน่จักหน่อยพี่น้อง ไปพี่น้อง หาเบิ่งข้างหน้าอีก มีจักกองบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่นาอาผมเองครับ นี่ครับ ยามมื้อแลงตะเว็นตกดินเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมื้อแลงครับ เอาพี่น้องครับ เอามากลนกุดจี่ กองขี้ควายมาหากุดจี่เนาะครับ นี่ครับ กินได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นแนวของขี้เดียด เฮาก็ไปล้างตีน เฮาก็ไปล้างมือครับ เฮาไปล้างมือล้างหยังออก ทำความสะอาดเป็นเรียบร้อย อันนี้เฮาก็ไปล้างเพิ่นคือกัน ทำความสะอาด ใส่ขี้ใส่ เด็ดปอกเด็ดปีกออก เฮาก็คั่วกินได้ครับพี่น้อง เฮาสิตำใส่บักม่วง เฮาสิก้อย เฮาสิยำก็ว่ากันใหม่ พี่น้อง เมนูเด็ด เคล็ดลับนี่ เฮาก็สิ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็มาแมงจีนูนเนาะพี่น้องเนาะ มากวนพี่น้อง แมงจีนูนให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนำกันพี่น้อง วิถีอีสานของคนบ้านนอกบ้านนาเฮาหาอยู่หากินแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขัวจั่งใดขัวแมงจีนูน ขัวจั่งใดขัวกีซอน ขัวจั่งใดขัวอันแมงจีนูนนำขี้กองขี้ควาย ก็มาถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง ให้เป็นเกร็ดความรู้ครับพี่น้อง เกร็ดความรู้ อาหารพื้นบ้านสมัยโบราณโบราณ ตาพ่อตาแม่เพิ่นพาหาอยู่หากินแบบเรียบง่ายพี่น้อง นี่เพิ่นไปเพิ่นก็ไปคั่วไปเด็ดปีก ก้อยใส่บักม่วงแซ่บพี่น้อง กับผักเม็กผักหยังก็ว่ากันไป พี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาลาพี่ลาน้องอยู่รถแล้วพี่น้องครับ มาจาก เอามากลแมงจีนูน หรือว่ามาหาแมงจีนูนตามกองมูลงัวมูลควาย หรือขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยว่าจาใดบ่สุภาพเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำบอกคำจาบ่สุภาพก็ได้พี่น้อง มันเป็นวิถีอีสานของคนชาวไร่ชาวนาชาวสวน เพิ่นหาอยู่หากินแบบนี้เนาะ ตาพ่อตาแม่พี่น้อง หาขัวบักหอย หาขัวแมงจีนูน หาสั้นบักขามขาย หากะปูหาปลาเนาะพี่น้อง หาอยู่หากิน หาแบบนี้วิถีอีสานของเฮา ก็เลยมาถ่ายทำพี่ให้น้องได้รับรู้รับชมกันว่า หาแบบนี้ หาอยู่หากินดั้งเดิม ตาพ่อตาแม่เพิ่นหากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นการ บ่เป็นตาขี้เดียดพี่น้อง เฮาเอาไปเฮาก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดกินได้คือกันพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาหาอยู่หากินก็คือมาหาแมงจีนูนพี่น้อง เฉลยก็คืออาหารจานเด็ดของเฮาคือมื้อนี้แมงจีนูน มาพี่น้องเนาะ ในกองขี้ควาย หาแบบกินแบบเรียบๆง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย ไปเลยเด้อครับพี่น้อง กลับบ้านกลับช่องละค่ำพี่น้อง